สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมใบกะเพราที่ขึ้นตามพื้นแล้วก็ ใบใหญ่ๆที่วันนั้นอวดในการทำผัดกะเพราอวดใบกะเพรามาแล้ว วันนี้จะมาโชว์ว่าเขาขึ้นตรงไหนบ้าง อันนี้ค่ะขึ้นตามพื้นเลยค่ะ ใหญ่มาก มีร่องรอยของการการเด็ดไปใช้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติจริงๆเลยแบบเยอะมากอะ แล้วใบแบบใบใหญ่โตมโหฬาร ใหญ่มากค่ะ มีทุกจุดเลยค่ะ ในบริเวณ พื้นพื้นหญ้าในสวนเนี่ย <laughs> นี่จะตัดหญ้ายังเสียดายค่ะ เสียดายกะเพรา ถ้าตัดมันก็ต้องตัดไปหมดเนี่ย ค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่มาก มีทุกจุดเลยอ่ะ โอ้จะตัดหญ้าแต่ก็เสียดายใบกะเพรา หญ้ารกมากค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิป เอาเดี๋ยวโชว์อันนี้อีกนิดหนึ่ง อันนี้เป็นต้นเจ้าประจำที่เราใช้อยู่เห็นไหมคะ จะเป็นใบเล็ก จะเป็นใบเล็ก นี่ค่ะ ตรงนี้ยังขึ้นเลยอ่ะ ขึ้นคู่กับตำแยแมวเลย โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย